ทุกคนอาจจะรู้ว่าผมเล่นก่อนนานมากเลย เพราะว่าสตาร์ทตรงนี้ไหมครับ สตาร์ทจอมโหด ซึ่งผมก็มาเล่นบอล ซึ่งคนอาจจะไม่รู้แรงผมหรือเปล่า อะไรครับก็เกมนี้ผมก็เล่นมานานมันก็สนุกใช้ได้เลย ผมชอบทุกตรงบั๊กของเกมนี้ ผลักบอสลงน้ำได้แต่ผมไม่เคยผลักได้เลย พุ่งอี แต่ถ้าใครเล่นครั้งแรกมันก็จะง่ายหน่อยแต่มันให้ใช้น้อย ติ๊กตักตักตักติ๊ก อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบอี ชนะ แบงค์อัพ ไกลไกลแล้วไกลแล้วเอ้ย ซึ่งถามว่า HP อย่างแรกเลยมันทำให้เราตัวเล็ก อย่างที่สอง ถ้าเราก็อีขาวแล้วมัน ก็ไม่อธิบายเยอะแล้วกัน มันก็เล่นให้สนุกเฉยๆ แรงเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคแล้วก็มันก็เป็นเกมง่าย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 ถึงจะเคยตายหลายครั้งก็เถอะ พอดีแบบโหดเกินไปอ่ะ โหดเกิน อะ ไม่ แกกล้าฆ่าข้าผู้นี้เลยงั้นเลย ได้ เนี่ย วู นี่ยาน UFO ต้นฉบับเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ยา อ้าวผมเคยบ้ามันเด้งกลับมาได้ด้วย กับ ติ๊กตักตัก โอเคเราสร้างเรือดีๆ นี่ ดีแบบนี้ดี หน้าวงกลมได้สองครั้ง ตายง่ายเกินไปแล้ว อ้าว ก็อาจจะพูดเร็วหน่อย หรือเปล่า นั่นเลยก็ ลองใช้แอปนี้ครั้งแรกนะ คนก็ไม่ได้เม้นหรืออะไรหรอกไม่มีใครเม้นผมก็เลย เกมเล่ร่อนไปเรื่อยๆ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 ซึ่งถามว่าชีวิตจริงสามารถทำแบบนี้ได้ไหมก็ ตอบได้คำเดียว แค่จะเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วบอกนะถ้าเราตัวเราหลุดมันก็จะเป็นแบบผม ควบคุมล้อไม่ได้แล้วถ้าล้อเป็นสีขาวก็ตาย เอ้ย ผมนี่แหละ ลูกไอน์สไตน์ย่า อุ้ยลูกไอน์สไตน์ย่า ก็เล่นสัก EP หนึ่งถ้าไม่มีใครเมนก็ เหมือนเดิม จุบจุบรอควบคุมไม่ได้
อ้าวไม่เปิดพัดลมเหรอยุงไม่กัดนะ
ใช่
แต่แม่ต้องไปตลาดซื้อของอีก